นายหลวงนี่นะกับพวกราชวงศ์เนี่ยเป็นคนขี้ฉา นะขี้ฉาถึงว่ากูพูดยังไงว่ากูบอกกับทุกคนนะว่าบอกกับทุกคนเลยนะว่าช่วยปกป้องคนดีนะ ถ้าพิมรี่พายโดนรังแกพวกมึงจะต้องออกมาช่วย ถ้าเกิดมึงกำจัดคนดีคนที่ทำเพื่อสังคมตลอดตลอดอย่างเงี้ย มึงคิดว่า ใครจะกล้าออกมาวะ ฮะ มึงจะรักษาเผ่าพันธุ์ความจนหรือว่าความจนเนี่ยกูต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสิ่งที่สงวนไว้เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนกรมศิลป์น่ะเหมือนกรมศิลป์เก็บเก็บรักษาชามชาม อะไรวะเขาเรียกลายคงลายคามอ่ะมึงจะต้องเก็บสิ่งนี้ไว้ใช่ปะฮะ มึงไม่อยากให้ประชาชนเนี่ย มี มีความมั่งคั่งใช่ไหมกูถึงบอกกูอยากเป็นเจ้าถ้าเกิดอีเพชรมึงอยากเป็นแล้วกูอยากเป็นเจ้า กูไม่อยากเป็นนายกหรอกเพราะถ้าเกิดกูเป็นนายกนะถ้าวันใดที่เขารังแกกูได้เขาก็ทำถ้ากูเป็นเจ้านะ กูจะสร้างความมั่งคั่งด้วยเงินที่มีอยู่แล้วเงินที่ได้มาของเจ้าที่ความมั่งคั่งเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็มาจากทุนภาษีของประชาชนนั่นแหละมึง มึงไม่ต้องดูอะไรมากอะแล้วมึงดูสิ สิริวัณวลี อยากจะไปปล่อยเต่า ที่ศรีพันวา ชัดเจนว่ากูจะไปศรีพันวา เฉพาะข้าวกล่องอะ ที่ต้องเบิกทุกอย่างที่ไปนี่นะคะคือเงินภาษีของประชาชนคนทั้งชาตินะ ไปทำอะไร ไปปล่อยเต่ากี่ตัวกูไม่รู้ แต่กูรู้ว่าแม่งต้องสั่งเฉพาะ ข้าวไปเลี้ยงรับรองเขาเนี่ย สามพัน กว่ากล่องเกือบสี่เอากลมๆเลย สี่พัน กล่อง หืม แต่ในขณะที่มันมีเด็กที่ยากจนอยู่ทั่วไทย อย่าว่าถึงบนบนดอยนะ คนในกรุงเทพอะที่ลำบากอดที่เมื่อกี้ป้าพูดไปข้างต้นว่ามีคนเขาขับรถเนี่ยแจกเนี่ยหลายคนบอกตรงๆหลายคน ไม่รู้จะทำไงไงก็คือไม่รู้จะช่วยสังคมยังไงอ่ะก็คือ แจกเดินแจกอาหาร ขับรถไปเรื่อยๆเจอคน ไร้บ้านก็แจกเดี๋ยวนี้คนไร้บ้านก็ไปไล่เขาแล้วมึงให้เขาไปอยู่ไหนฮะ คำว่ารวยกระจุกจนกระจายนะ ฟังแล้วก็เข้าใจกันด้วยแล้วใครที่บอกว่าไม่ชอบการเมืองนะ งั้นมึงก็ช่วยบอกด้วยว่าประชาธิปัตย์ที่เล่นการเมืองนอกกติกาพรรคประชาธิปัตย์เป็นของใคร นะกูตอบให้ก็ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วน พรรคพลังประชารัฐ เป็นของรัชกาลที่สิบ ถ้าเกิดไม่ใช่ของรัชกาลที่สิบ จะเอาเงินพวกข้าราชการเนี่ยมาซื้อโต๊ะจีนได้ไหม แดกแบบแดกหรูอะแดกหรูหราหมาเห่าอะ ฮะเจ้าสัวเนี่ย ทำไมโอ้โห แทบเท้าแทบจะจูบรองเท้าเนี่ย กูอยากหัวเราะเจ้าสัวมันก็มีเงินขนาดนี้มึงยังต้อยต่ำขนาดนี้เลยเหรอ นะเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยค่อยค่อยพูดนะจ๊ะค่อยๆพูดค่อยๆพูดเบาๆนะวันนี้ก็แค่เรื่องนี้แล้วก็อย่าฝากฝากสังคมนะคะฝากสังคมทุกทุกทุกท่านเลยฝากเลยค่ะ ถ้าคุณไม่ปกป้อง คนที่ออกมาทำอะไรเพื่อสังคมนะมันจะไม่มีใครกล้าออกมา ก็เหมือนวันที่ คนทำลายนายกของประชาชนนะคุณนึกว่าจะออกมาเปล่าไม่ออกมาจนมันมีการม็อบจัดตั้งเกิดขึ้น แต่ครั้งนี้มันก็มีอะไรอย่างหนึ่งนะก็มีความเปลี่ยนแปลงว่าตอนที่ทำลายธนาธรแล้วน้องๆที่มันเลือกออกมาไม่ยอมเฮ้ยเฮียนี่เสียงกูนะ นี่เสียงของกูนะ คุณรู้ไหมคะการปฏิรูปการศึกษามันจะทำให้คนฉลาดขึ้นเพราะเราเกิดมาทุกๆคนนะคะมีมันสมองเท่ากันนะคะแต่ทำไมประเทศไทย ถึงมี พระราชาที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกห้ามตรวจสอบห้ามถามห้ามสงสัยใครพูดอะไรมึงเจอหนึ่งหนึ่งสอง อืม ทำไมมีคนรวยอยู่ก็จึ้งเดียวนะแล้วก็มีคนจนต้อง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ทำไมมีกะหรี่หรือโสเภณีไทยดังอันดับหนึ่งของโลกจนได้ฉายาจากชาวต่างชาติว่าไทยคือซ่องโลกสยามคือเมืองเซ็กมึงคิดว่าเขาอยากไปเป็นโสเภณีนักหรือ ถ้าเขามีทางเลือกอื่นที่ดี หึ อ่ะพูดแค่นี้พอวันนี้ เพราะวันนี้ก็ จะต้องออกไปข้างนอก ไม่รู้แดดเริ่มหุบแล้วนี่นี่นี่คุณเห็นนี่แดดนะ หน้าต่างอยู่ตรงนู้น เปิดหน้าต่างโอเคนะคะ ทักทายกันแค่นี้นะคะ ขอขอประชาชนทรงพระเจริญเพคะ ขอประชาชนทรงพระเจริญเพคะนะคะ พวกเรากูกูยอมรับว่าคนไทยแม่งสุดยอด อดทนเก่งชิบหายมึงลองเป็นเมืองนอกถ้าแบบนี้นะมึง กูบอกแค่นี้พังนะ ไม่ว่าอีสอสอปรินาที่ออกมาดูถูกเขาเรียกว่าบูลลี่ความความผิดปกติของคนอ่ะ มึงพะมึงมึงเตรียมตัวตายกูบอกแค่นี้ตายออกจากวงการไปเลยอ่ะ ฝากถึงคนราชบุรีด้วยนะจ๊ะ เป็นไงบ้างอ่ะ เลือกปรินามาปกป้องนายก แล้วดูถูก หรือเขาใช้คำว่า เหยียด เหยียดความ ผิดปกติ แบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากของ ฝากทนายที่ไทยหน่อยนะ บอกว่าคำว่าอีปัญญาอ่อนไม่ผิดกฎหมายของไทยไม่ผิดแต่เมืองนอกผิดนะเพราะว่าเขา ความปัญญาอ่อนคือการพิการทางสมอง ที่เมืองนอกถ้าบูลลี่กันนะคะเรื่องของ รูปลักษณ์เรียกเขาเรียกว่าคำว่าสีผิวนี่ไงเสรีภาพความเสมอภาคเนี่ยพาราดอนภาคคือคำว่าพาราดอนภาคเนี่ยห้ามเหยียดสีผิวคือเขาเอามากลุ่มใหญ่ๆแต่ที่ยิ่งละเอียดกว่านั้นก็คือความพิการของคนก็บอกแล้วไงคะเนี่ยกูมีปากเบี้ยวนะ กูยอมรับว่านี่คือความพิการแต่ถ้าเกิดคนในสวีเดน ดูถูกและบูลลี่กูเนี่ยกูฟ้องได้จัดเต็มโดยรัฐบาลจะฟ้องให้เพราะเขาไม่เอา เขาไม่นั่นหรือว่าถ้าเกิด คุณรู้ไหมคะว่าคนพิการที่ไหนก็มี แต่เขายกย่องไว้แล้วไม่ให้ใครมาบูลลี่อ่ะเขาถึงอยู่อย่างมีความสุขไง นะคะ ที่เมืองนอกผิดกฎหมายนะคะฝากทนายไทยด้วยค่ะคำว่าอีปัญญาอ่อนหรือว่าไอ้ปัญญาอ่อนแล้วเขาปัญญาอ่อนจริงๆนะมึงเอ้ยกูบอกได้เลยว่า ผิดกฎหมายอย่างแรงก็เหมือนที่ว่าถ้าเกิดมึงดะมึงตัวดำเขาเรียกไอ้ดำอ่ะมึงนี่ไงเขาถึงบอกว่า คำว่าเสรีภาพความเสมอภาคพาราดอนภาคนี่ไง ที่ป้าต้องยุ่งกับการเมืองเพราะว่าป้ารู้ไงว่าการเมืองเป็นเรื่องปากท้องของประชาชนถ้าบริหารไม่ดีประชาชนก็ลำบากนะคะ ก็จริงๆเราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะไม่เสือกก็ได้ แต่มันก็ความที่เราจนมาก่อน ถึงบอกว่าเข้าใจสิ่งที่พิมรี่พายพูดถึงว่าเด็กไม่เคยเห็นไข่เจียวกูก็จะพูดได้ว่าตอนเด็กๆกูก็ไม่ค่อยได้เห็นนะไข่เจียวเนี่ยเพราะว่าไข่เจียวมันกินแล้วมันได้เนาะ คือเอาง่ายๆกูอาหารเลิศรสอะจำได้เลยว่าอาหารคืออะไรอะ น้ำมันหมู น้ำมันหมูขยำข้าวใส่น้ำปลาแล้วก็บางทีก็น้ำปลาร้าแม่กูก็หล่นปลาร้าน้ำปลาร้าชามเบลเลอร์แล้วเอามาโรยให้ลูกกิน นานๆจะมีไข่ไข่ไข่ต้ม คนละเสี้ยวเขาจะคำว่าละเสี้ยวไหมลูกฟองหนึ่งหั่นสี่อ่ะหรือไม่งั้นก็มีแตงกวานานๆจะได้กินปกติกินข้าวกันดังนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่าโอเวอร์นะคะ ทีวีบางช่องเนี่ยนะจะต้องให้กูด่าแม่งรายตัวไหมเนี่ยมึงอะ ช่วงนี้กูไม่ว่างนะเดี๋ยวไปละสวัสดีนะคะทุกๆคนนะสวัสดีค่ะ ประชาชน สู้เพื่อเสรีภาพนะจ๊ะความ ถ้าเรามีเสรีภาพความเสมอภาคพาราดอนภาคเนี่ย ใครจะมาดูถูก ความพิการของคนไม่ได้นะคะแต่สำหรับคลิปหน้าอาจจะด่าปรินาเยอะหน่อยนะคะแต่คลิปนี้ก็ขอเบาๆเนาะคือเพื่อตัวเองเพื่อตัวเองเพื่อจิตใจตัวเองเพราะว่าป้าให้เวลาในโซเชียลประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว ที่เหลือจะต้องเป็น ชีวิตจริงของป้านะคะชีวิตจริงของเราก็คือป้าบอกได้เลยว่าคือหญิงชราคนหนึ่งอายุห้าสิบกว่าไม่ชราได้ไงเมือง กลางคนก็สี่สิบเลยสี่สิบเขาเรียกว่าชราก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะบ๊ายบาย